เจซ
จ้า
ี
คนสวย
นี่เลอฝาดที่เจ้าโทรบอกให้คอยไปซื้อให้ไหมอยู่ศูนย์มันมาพันดวง นี่เอาไปเลยจ้า
ขอบคุณมากๆค่ะคุณนาย เดี๋ยวจังจ่ายเด้อ กินแล้วสะก่อนจังเคเธอเดียวมื้อนี้เจ๊หมาน
ไปมานี่ยังวันเนาะ
อืมเจ๊ขอพรกับพระพุทธรูปอยู่เฮือน
อยู่เฮือน
อยู่เฮือน
ขอจังใด
สาธุขอให้หมาน ปัดดอกแล้วเงินตกลงเลยสองพัน
สองพัน
เออ
พระพุทธรูปอหย่างคือสิมีเงิน
โอ้ย โพเจ๊เสือเงินไว้เตอพระพุทธรูป
ผัวเสื่อง
แม่นแล้ว
เออ ข่อยสิดีใจน้ำเจ้าด้วยสมน้ำหนาเล่าดีวะ
เอาแต่ตัวละคือมื้อนี้เฮากินซะก่อนเต็มที่เต็มที่เจ๊จัดการเอง
โอเคนะ
เฮียซี่รับออเดอร์หน่อยค่ะ
สุดท้ายข้าเด้อน้องเด้อเดี๋ยวเฮียมาเด้อเดี๋ยวเฮียมา หวัดดีครับผมหวัดดีครับสั่งอย่างน้อครับผมหวัดดีครับ
เอ้า
โอ้ยบักปอบมึงเอ้ยกูน่ะผู้ใด <coughs> ปะคือตั้งตัวลอยมึงนี่วะ
ห่วย ระดับเสียบอยเนาะลูกพี่
พ้วนแล้ว เอ้า มาคนเดียวมือนี่ บักผู้ไปใส่
บักผู้ไข่แตก
บักแก๊กได้สัน
บักแจ็คเมียให้ซักผ้า
พ้วนแล้ว สมญาติเมียเห็นปะ
ซุ่มขาดเมียล้วนๆเว้ยบ่มีรุ่นผม
ตัวมึงได้สัน มึงได้ตัวญาติเมียอะไรกูว่า แม่นปะ
บ่มีดอก
หืม
หาเว้าหาว่า
กูจากสันดานมึงดี เออเอากินหนังมือนี่
คือเก่าเหมือนเดิม
คือเกา
เมาคาเซ่
เมาคาเซ่
แมน
เดี๋ยว ของเก่ามันจ่ายกูอยู่เด้ มึงจำได้บ่
ของเก่าเอาไว้ก่อนลูกพี่มือนี่จ่ายสด
อีหลีบ่
แมน
จ่ายสด
ถูกต้อง
ปะถูกใจเฮียไปเว้ยมือนี้ไปปะเบ้าดีไปหมอนี่มือนี้เอา โอเคเมาจนขาเซ่
แมนครับ
เออมึงถ่ายจะเข้า เดี๋ยวเฮียจะถ่ายเด้อ
โอเค
เมาจนขาเซ่ปะจ่ายสดบ่นี่บักบอยโอ้มึงนี่เนาะ
โอ้เดี๋ยวลูกพี่
วางไหน
ให้ถามเนี่ย ผู้ใดตัวนั้น
ตัวไหน
ต้นไหม
ว่ามาจำปีนบ่
ตัวจำปีวัน
แมน
จำปีมากครับไปผู้สาวเสื้อแดง
อืมสเปกมึงเลย
ว้า
เฮียว่ามึงต้องมัก
แม่นบ่
แมน เดี๋ยวเฮียจัดให้เดี๋ยวเฮียจัดให้เออ
เอาจังซี่เฮีย
วางไหน
เจ้าเฮ็ดจังได้ก็ได้
อืม
ให้ผู้สาวเสื้อแดงนั่นย่างมาคุยกับข่อย เจ้าอยากกินหยังมื้อนี้สั่งเต็มโต๊ะเลย
มึงเอาอีหลีบ่
แม่น
มึงสิเลี้ยงเจ้าของร้าน แม่นบ่ ได้เดี๋ยวเฮียจัดให้
กินเต็มที่ เต็มส้วม
บักขวามึงเอ้ยอันเก่าเขาได้จ่ายฮอดปีอยู่ อันใหม่ยังสิเอาอีกแล้ว
เอาไว้ก่อนอันเก่านั่น
แม่นบ่ แต่มื้อนี้สดแม่นบ่
แม่น
เดี๋ยวเฮียจัดให้เด้อ เดี๋ยวสดกับข้าวเดี๋ยวให้ลูกน้องจัดให้เด้อ
ได้ได้เฮีย
แป๊บเดียวเดี๋ยวเฮียมา เดี๋ยวเฮียมา สมศรีสมศรี
วันอะไรฮี
มีผู้บ่าวสนใจ
ผู้บ่าวทางเลยอี
เสียหลายๆเบิงเบิง ตัวพุ่นตัวพุ่น
ตัวพุ่นบ่
แมน
อืม
เป็นไดเป็นได
จ้า
จำปี
อหย่าง
เสื้อกับเสื้อตัวเก่า
ทรงกับตัวเก่า ส่งน้ำมีอามอีกคือเก่า
อืม
ผู้ใด
เฮียไปเอ็ดแนวกินเดี๋ยวสีจัดการเอง
ว้าย แล้วแต่สูเด้อนั่นเด้อ สูเพื่อนเอาเด้อ
อ่าได้ได้คีบไปให้เรากินเลยเดี๋ยวสีจัดการเอง
โอเคโอเค
โอเคตามนี้เฮีย
เดี๋ยวเฮียไปกับเขากันเด้อเดี๋ยวเฮียมาเด้อ
โอเค ได้เลย
จัดการเองเด้อ
ผู้ใดเดี๋ยวนี้
มีบักเดียวในโลกเท่านั้น จำปี เจ๊ไปโต๊ะผู้บ่าวก่อนเด้อ สนใจผู้สาวเนาะ สวัสดีค่ะเสีย
คือเสียงหวานแต่ว่า หือ เฮียสี่ซัวได้ใจลูกน้องอีหลีวะ เว้าคำใดคำนั้นอีหลีวะ สิบ่ได้เลี้ยงเขาแล้วอีหลีบ่น้อนี่ เธอผู้สาวอยากกินหันกินนี่ เฮ็ดได้เงินสิพอบัดนี้ ใจเย็นครับนั่งก่อนครับนั่งรอก่อนแป๊บนึง
ได้ค่ะเสีย
กินน้ำหอมขึ้นคุณแต่วะ
คุ้นไหมคะ
แม่ให้คุณบัดนี้
คุณคือคนอยู่เฮินอยู่บะ
ว้ายสี ตัวมาได้จังใดนี่
แล้วจ้าละมาจังได
บักแจ็คพามา
แจ็คอยู่ใส ใสใสใสแจ็ค ลุกลุกลุกเดี๋ยวนี้ลุก มานี่มานี่มานี่นะมามา
สวัสดีค่ะเสี่ยบอ
มาเสียบอกเสียบอยไปซอยไอ้นี่แม่
มาเขียวเลยนั่ง นั่งลง หยุด นั่งพื้น มากับไผ
แจ๊ก
ใส่แจ็คใส่แจ็ค เอาเอาเงินมาแต่ไสเอาเงินมาแต่ไส
มันโอนโอนมา
โอนมา มักแท้แม่เอาไปนี่มักแท้บ่มักแท้บ่ มักแท้บ่เฮ้ยมักแท้สาวเสื้อแดงนะมักแท้เฮ้ย
บ่ได้มากบ่ได้มาก